สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับกิ้งก่าโบราณขนาดเล็กชนิดหนึ่ง ซึ่งมันสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกครับ Lariosaurus ชื่อของมันมีความหมายว่า กิ้งก่าจากลาริอัส ซึ่งลาริอัสในที่นี้คือชื่อทะเลสาบโบราณแห่งหนึ่งนะครับ เป็นกิ้งก่าที่จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน จัดอยู่ในวงโนโทซอริด มีชีวิตอยู่ในยุคไทรแอสซิกตอนกลาง ค้นพบในทวีปยุโรปและในประเทศจีน มีขนาด 60 เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเล็กมาก มีรูปร่างและลักษณะที่โดดเด่นนั่นก็คือ รูปร่างของมันเพรียว ยาว มีขาทั้ง 4 ที่มีพังผืดเชื่อมติดกันอยู่ ทำให้มันยังไม่ใช่สัตว์น้ำหรือกิ้งก่าทะเลที่เต็มตัว กะโหลกศีรษะเรียวเล็ก มีฟันซี่แหลมๆขนาดเล็ก เรียงเต็มขากรรไกร อาจจะกินซากหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีขนาดเล็กกว่า และในคลิปต่อไป เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับกิ้งก่าทะเลชนิดไหน หรือไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จากนี้ขอสวัสดีครับ